สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับพุดดิ้งสตรอเบอรี่นะครับของ Easy Sweet นะครับก็ตัวนี้ก็ซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับสาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะว่า packaging นะจ๊ะมันทำมาจากพลาสติกครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อสตรอเบอรี่นะครับพุดดิ้งอย่างเงี้ยส่วนมากนะครับที่เขาขายตามพวกร้านเบเกอรี่อ่ะมันเป็นแก้วนะจ๊ะแต่ตัวนี้นะครับเขาใช้บรรจุภัณฑ์เป็นพลาสติกเดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่ารสชาติจะสู้กันได้หรือเปล่าเพราะตัวนี้สามสิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อเป็นแบบแก้วอ่ะส่วนมากก็เริ่มเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้าหรือเก้าสิบเก้านะครับก็แล้วแต่เจ้านะครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะจ๊ะในนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็นพุดดิ้งครีมชีสนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไส้สตรอเบอรี่นะครับ ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคมีเท่านี้นะจ๊ะคราวนี้ก็แกะมาเลยนะครับเดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่าเฮ้ยมันจะสู้กันได้หรือเปล่านะจ๊ะกับของแพงๆอย่างแรกนะครับที่ประทับใจก็คือว่านี่จ้ะ โอ้โหแบบเนี่ยไอ้พลาสติกที่มันแกะเนี่ยโอ้โหหุ้มเนี่ยยาวมากเลยอ่ะโอเคครับคราวนี้แกะมาปุ๊บจ้าคราวนี้ดมกลิ่น เอาตรงนะอย่างแรกนะครับแยมสตรอเบอรี่เกรดธรรมดามากนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับของราคาสามสิบเก้าบาทก็เกรดแยมสตรอเบอรี่ประมาณนี้แหละคุณจะไปเทียบกับของเก้าสิบเก้าบาทไม่ได้นะครับ โอเคคราวนี้นะครับเดี๋ยวลองชิมรสชาตินะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตรึง เดี๋ยว แยมสตรอเบอรี่เกรดทั่วไป ก็เหมือนกับตัวอื่นของ Easy Sweet นะครับ ออกหวานด้วยนิดนึงคือต้องเข้าใจก่อนว่าพี่อันไม่ชอบกินหวานนะงั้นถ้าเกิดพี่อันเจอแยมสตรอเบอรี่รสชาติเนี้ยหวานไปจะไม่ชอบนะแต่ถ้าเกิด คุณเป็นเด็กไงหรือวัยรุ่นเนี่ยเขาจะชอบหวานประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ใหญ่ครับเราจะรู้นะว่าเฮ้ยเจอหวานประมาณนี้เราจะไม่ชอบนะจ๊ะโอเคคราวนี้ ดูเนื้อพุดดิ้งเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะเนื้อพุดดิ้งถือว่า ถ้าเกิดเทียบกับราคาสามสิบเก้าบาทนะครับอืม เนื้อพุดดิ้ง ถือว่าเกรดดีแล้วก็ไม่หวานเดี๋ยวคราวนี้ลองชิมดิ อืม โอเคคราวนี้กินหมดแล้วนะครับเขาบอกนะครับว่าอย่างแรกสตรอเบอรี่หวานเกรดธรรมดาแล้วก็หวานมาก ซึ่ง ทำไมเพี้ยนไม่ชอบแต่นะครับในเรื่องของพุดดิ้งเฮ้ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะเป็นของที่เกรดดีนะครับแล้วก็ ให้ความนุ่มถ้าเกิดเทียบกับราคาและก็คุณใส่สตรอเบอรี่มากเกินไปไงพอมันเจอกับ ไอ้พุดดิ้งอย่างนี้นะครับคนที่เป็นผู้ใหญ่อะจะไม่ชอบเพราะมันออกเป็นหวานนำแต่สำหรับถ้าเกิดเป็นเด็กหรือวัยรุ่นนะเขาจะกินแบบไอ้พวกสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆนี่ไงซึ่งมันเป็นความนะครับความเปรี้ยว แล้วก็ความหวานในระดับที่เกรดเด็กๆหรือวัยรุ่นชอบเพราะถ้าเกิดคนที่เป็นเด็กหรือวัยรุ่นเนี่ยจะกินประมาณขนาดนี้แหละเพราะเมื่อก่อนไม่ได้กินหวานขนาดนี้แต่พอคุณเป็นผู้ใหญ่ครับเราเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บเราจะไม่กินความหวานขนาดนี้เรากินความหวานน้อยลงมานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับราคาสามสิบเก้าบาทถือว่าทำได้นะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมาซื้อตัวนี้กินนะครับเพราะว่า หวานหวานถือว่าหวานมากแต่ว่าถ้าเกิด เจาะตลาดเด็กหรือวัยรุ่นเนี่ยก็เขาจะกินหวานประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับ แต่ก็เทียบราคาสามสิบบาทก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ ถ้าเกิดใช้ปรับปรุงนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็เลยเรียกว่าตรงๆว่านะครับแยมสตรอเบอรี่ตรงนี้ไปลดหวานลงมาไปลดหวานลงมาถือว่าหวานมากหวานมากครับกับคนที่ไม่ชอบกินหวานโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ